Traffic Channel TV Online.
ไปพบกับภาคข่าว รายงานแบบเรียลไทม์ครับผม สมศักดิ์ ฮิรัญรุ่งนักข่าวภาคสนามเตรียมรายงานท่านแบบเรียลไทม์ครับ เชิญครับคุณสมศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณกิติคุณผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้ นักข่าวในเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนนะครับเราเที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระและว่องไว นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่จุดมาบุญครองวันนี้กิจกรรมของกรมราชทัณฑ์นะครับ คน หลังกำแพงนะครับวันนี้ พันตำรวจเอก ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มาเป็นประธานเปิดพิธี งานวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบและชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาส กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม มีกำหนดจัดงานมหกรรมรวมพลคนหลังกำแพงภายใต้แนวคิดราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาส เมื่อวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น G ลานอเวนิวโซน A โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในการเปิดโครงการ พร้อมร่วมเวทีเสวนาพิเศษในประเด็นความท้าทายในการสร้างการยอมรับผู้พ้นโทษ การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของกรมราชทัณฑ์ที่ได้มีการนำอดีตผู้ก้าวพลาดซึ่งประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพต่างๆมารวมตัวกัน ตลอดจนเป็นการสร้างพื้นฐานในการประสานความร่วมมือและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการให้โอกาสกับผู้ก้าวพลาด ที่ได้ผ่านกระบวนการพัฒนาพฤตินิสัยและปรับทัศนคติและฝึกวิชาชีพจนสามารถออกมาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวและสังคมด้วยการประกอบอาชีพสุจริตสามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้ต้องขัง ซึ่งในปัจจุบันมีผู้พ้นโทษที่ออกไปประกอบอาชีพและประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่มีพื้นที่ในการบอกเล่าให้กับสังคม การจัดกิจกรรมครั้งนี้จึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและความหวังให้กับกลุ่มคนหลังกำแพง ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นกับสังคมและกลุ่มผู้พ้นโทษว่า โอกาสที่สังคมหยิบยื่น และโอกาสที่กลุ่มคนเคยก้าวพลาดได้รับ จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี โดยไม่หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำ โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายได้แก่ เวทีเสวนาพิเศษ ความท้าทายในการสร้างการยอมรับผู้พ้นโทษ ภายใต้แนวคิด ราชทัณฑ์แก้ไข คนไทยให้โอกาส โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยนายสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ดร.ดัตทีจิตสว่าง ที่ปรึกษาสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานกรรมการมูลนิธิมาดามแป้ง และ CEO บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน อาจารย์วุฒิชัยวงศ์จิโรจน์ประธานมูลนิธิบ้านพระพร และนายวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพท โดยมีนายมาริศเฉยโสพลเป็นผู้ดำเนินการเวทีเสวนา บูธคนหลังกำแพง ที่ออกไปประกอบอาชีพต่างๆ มาแสดงผลงานในอาชีพที่หลากหลาย ทั้งในด้านศิลปะ การแสดง อาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเช่น ร้านฉ่ำแอลโอโรส ลูกชิ้นเด้งหนึ่ง เอมมี่แม็กซิม สบู่มะขาม โค้กซิโร่ น้ำยาปลาร้า เก่งลายพราง และอีกหลายรายการ บูธหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เข้ามาช่วยเหลือภารกิจด้านการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง อาทิ บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด มูลนิธิมาดามแป้ง บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน มูลนิธิบ้านพระพร รายการอร่อยเลิศกับคุณลีด สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ร้านหับเผย จำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขัง และการแสดงความสามารถจากผู้ต้องขังของเรือนจำและทัณฑสถานต่างๆ กรมราชทัณฑ์ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมงาน และเป็นขวัญกำลังใจ และให้โอกาสกับผู้ที่ก้าวพลาด ที่พร้อมเป็นสมาชิกสังคมที่มีคุณภาพ เพราะร้อยความสามารถไม่เท่าหนึ่งโอกาสที่ได้รับ เพื่อเป็นการสร้างการยอมรับจากสังคม และเป็นการคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน ภายในงานรับชมกิจกรรมและการแสดงอย่างคับคั่ง รับชมวิดีทัศน์โอกาสความหวังคนหลังกำแพง ต่อจากนั้นนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานผู้กล่าวเปิดกิจกรรม รับชมการแสดงจากเรือนจำและทัณฑสถาน ในโอกาสนี้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่หน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจำนวน 9 แห่ง พิเศษสุดๆ ร่วมเสวนาในหัวข้อ ความท้าทายในการสร้างการยอมรับผู้พ้นโทษ ภายใต้หัวข้อ ราชทัณฑ์แก้ไข คนไทยให้โอกาส โดยมีผู้เสวนาดังนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐีจิตสว่าง ที่ปรึกษาสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย นางนวลพันธ์ล่ำซำประธานกรรมการมูลนิธิมาดามแป้ง นายวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพท ผู้แทนมูลนิธิบ้านพระพร ต่อจากนั้นเป็นพิธีมอบของที่ระลึก โอกาสอันดีแห่งนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมผู้บริหารกระทรวง ผู้บริหารหน่วยงาน ได้ร่วมเดินชมนิทรรศการบูธผลงานอาชีพผู้ก้าวพลาดที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับประชาชนและผู้สนใจ นอกจากท่านจะได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการบูธผลงานอาชีพผู้ก้าวพลาดที่เข้าร่วมโครงการ ท่านจะได้รับชม การแสดงจากกลุ่มผู้สร้างผู้ก่อแต่การดี และรับชมการแสดงจากผู้พ้นโทษซึ่งเป็นต้นแบบ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุปรีดาทองสุขใสนะคะ ตัวแทนจากทัณฑสถานหญิงชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็มางานรวมพลคนหลังกำแพงค่ะ แล้วก็ราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาสค่ะ วันนี้นะคะก็จะมี บุคคลที่เป็นอดีตผู้ต้องขังนะคะ อยู่ภายใต้หลังกำแพง ตอนนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ ก็ได้มาเปิดบูธกันเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีทั้งบูธภาคีเครือข่ายค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของทางราชทัณฑ์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับ น้องๆที่อยู่ข้างในนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้นะคะ คนไทยได้เปิดโอกาสให้อดีตผู้ต้องขังนะคะ ได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตอนนี้ทางราชทัณฑ์ก็มีโปรแกรมดีๆค่ะ ราชทัณฑ์แก้ไขคนไทยให้โอกาส เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ รีบออกมาแล้วก็ เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ ยังไงคนไทยก็ให้โอกาสค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณกรมราชทัณฑ์ที่สร้างคน
ให้เป็นคน ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะสำหรับกรมราชทัณฑ์นะคะกระทรวงยุติธรรมนะคะ ที่สร้างคนให้เป็นคน ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
Traffic Channel TV Online.